กานต์ ทศนหรือว่า
ครับผม
บักเดียว
บักเดียวครับ คายอ้อครับ มันเป็นแค่การแสดงครับ ผมมองว่าทุกคนแยกแยะออกได้
อืม ดากคือดากของกานต์ ทศนบอลหรือว่าเป็น stand-in
คันสมมุติว่าเป็นดากที่เนียนกะนั่นโชคดีที่มีเธอ
ขอฟังก่อนเดี๋ยวบอ
เพราะว่าฉันมีเธอ
อืม
โชคดีที่ฉันเจอเธอ
เป็นกานต์ ทศนแกรมมี่โกลด์เนี่ยภูมิใจกับมันแค่ไหนพี่น้องครับหนุ่มจิระกับจิระเล่นจิระเล่านะฮะต้องบอกว่าเด็กคุยกับอีกหนึ่งสิใส่เข้าว่าพระเอกกระบอกยากพี่น้องครับสิใส่เข้าว่าตกองกับบ่คือ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กานต์ ทศนหรือว่า
ครับผม
บักเดียว
บักเดียวครับ คายอ้อครับ
เออเพียงไหนเอาถึงกระแสที่ผ่านมาในความเป็นบักเดียวกับคายอ้อ
โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการก้าวกระโดดครับในวงการภาพยนตร์
อืม เออ
ครับผมถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆครับ แล้วก็ภาพจำก็ค่อนข้างชัดเจน
เออ ชัดเจนแห้งว่าไม่ใช่ดอกจำดาก
ครับผม จำดาครับขาวจั๊วะเออ
พี่น้องครับเดี๋ยวบอกก่อนว่าก่อนสิบอกก่อนอื่นก่อนไหนนี่หลายคนไปถามว่ากานต์ ทศนทำไมเธอพูดอีสานได้เธอเป็นคนอีสานหรือเปล่า
ครับ ผมเป็นคนกาฬสินธุ์ครับตั้งแต่กำเนิด
บ้าน บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
แม่นบ่ครับไอ้
เออแมนแมนกาฬสินธุ์อยู่ทางกันโท
คนเอาเพื่อนโอทางโทผมอยู่ในเมือง
เออ
เด็กในเมือง
อุ้ย อันนี้คิงกูนี่
ว่าคิงอยู่
เด็กกับพ่อสอบเหรอ
<laughs> รักกวสครับ
เออเด็กกับพ่อสอบพี่น้องครับนี่เด็กทางกันโทนะฮะ
ครับ ครับ
กลายเป็นคนอีสาน
อีสานครับ โดยขนาดแท้ครับ
เออ อีสานขนาดแท้
ครับ
เอานี่นี่หลายๆคำถามก็ถามมาทั้งขอข้อหมอกคอมเมนต์นั่นนี่โน่นสรุปแล้วเป็นไง
ครับ
ด่าคือด่าของกานต์ ทศนบอลหรือว่าเป็น stand-in
คันสมมุติว่าเป็นดากที่เนียนกะนั่นก็คือดากผมนะครับ แต่คันไล่แต่คันไล่แล้วก็ดำมันบ่แม่นดากผมนะครับ
แต่ว่า
เพราะฉะนั้นจดจำแต่ว่าดากผมเนียนครับ
เออ เอาคายอ้อถือว่าเป็นอีกหนังหนึ่งเรื่องที่เห็นในกานต์ ทศนนอกคนจำบทบาทเป็นนักแสดงมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าจริงๆเราการก็ไม่ได้เล่นแค่หนังเล่นละครละครพร้อม
แม่นครับ แม่นครับ ก็เล่นอยู่ที่ช่องวันครับ
เออ
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่สงครามหมอลำ
อืม อืมบทบาทเป็นไงสงครามหมอลำ
บทบทบาทก็จะเป็นเป็นโฆษกประจำวงครับ เป็นโฆษกประจำวงแล้วก็เป็นเพื่อนรักกับคุณเบิ้ลปทุมราช
เออ อ่า
เออเป็นคู่ซี้กันเลย
ครับเอามาถึงเรื่องของผลงานผอผลงานเพลงเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเรียกว่ากานต์ ทศนอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นกานต์ ทศนแกรมมี่โกลด์
ใช่ครับ ก็ซิงเกิลแรกกับบ้านหลังใหม่แกรมมี่โกลด์นะครับ
อืม
วันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ได้ฟังกันแล้ว
กับผลงานเพลงที่มิสุวา
นะครับ โชคดีที่มีเธอ
ขอฟังก่อนเดี๋ยวบอ
เพราะว่าฉันมีเธอ
อืม
โชคดีที่ฉันเจอเธอ
อืม
ที่โอบกอดฉันเสมอ แม้เจอเรื่องร้ายแค่ไหน
นี
ห่ล่อๆครับเพลงนี้หล่อๆ
มันคือมันคือขัดกับภาพที่เขาเห็นตอนนี้แท้
เออมันเป็นการแบบว่าคนละบทบาท
เออ
เออในนี้ผลงานเพลงก็จะดูดีขึ้นหน่อย
โอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
นอกจากเรื่องของผลงานเพลงเรานี่แล้วหลายๆผู้หลายๆคนนอกจำว่าเป็นเพลงยังการเองเป็นเพลงพวกแนวสายบูชอบูชาสิมันยังสิมีอยู่บ่
มีคือเก่าครับก็ยังเราก็ยังทำเพลงมหามงคลเหมือนเดิมเชิญชวนคนเข้าวัดเหมือนเดิมแต่ว่า
อืม อืม
ตอนนี้อาจจะมาทางแบ่งมาทางความรักบ้างแต่ว่าทางโทนพระก็ยังมีเหมือนเดิม
อืม เออที่นี่อ่ะถามร่วมๆกันเลยตอนที่บอสโจบอกว่าสิเป็น character ที่เป็นแบบ บ่คนบดีแน่ก็ภาพการที่แบบว่าเป็นแบบดูเป็นเจ้าชายดูเป็นสายมูอะไรอย่างเงี้ยมันตอนแรกทำไมมันถึงกล้าเพราะว่าแต่ภาพมันเปลี่ยนอีหลีเลย
ครับ ครับ ภาพเปลี่ยนเลยครับแล้วก็รู้เรารู้สึกว่าบทบทบาทบทนี้ที่เราตอบรับเล่นเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกแค่ว่ามันจะทำให้ในหลายๆคนที่กำลังคิดจะทำผิดอ่ะมันมันบทตัวนี้มันมีตัวสอนใจใช่ครับเรารู้สึกว่ามันน่าจะสอนใจอะไรหลายๆคนได้ผ่านบทนี้
เออ อืม อืม
แล้วถ้าเรายิ่งแสดงได้เข้าถึงเนี่ยคนยิ่งเชื่อเนี่ยแสดงว่าเอ้ยเรา complete
อ๋อแล้วการว่ากลัวภาพลักษณ์เจ้าของมันเปลี่ยนไปบ่
มันเป็นแค่การแสดงครับผมมองว่าทุกคนแยกแยะออกได้แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเราเล่นถึงคนเชื่อว่าเอ้ยแม่งมันเป็นตาสร้างอีหลีอ่ะ
อืม อืม อืม
เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันก็ยิ่งจะทำให้เรา complete ว่าเอ้ยเราสามารถแสดงออกมาได้ดี
เช่นเดียวกันถ้าเกิดเขาออกเพลงสายมูสายเขาวัดมาคนสิเสือเขาคือเก่าบ่ล่ะ
คนก็ยังเชื่อนะเพราะว่าคือเหมือนกับในแต่ละ
อืม
part เราก็เต็มที่ในทุกๆ part นี้ครับเราแบ่งแบ่งอย่างชัดเจนใช่ใช่
อืมอืมแล้วความเป็นแบบว่าหมอลองหมอลำละการสิมีโอกาสได้แบบว่าเป็นหมอลำบ่หรือจังใดบ่เป็นทางนั้นมีบ่
เอ่อตอนนี้ยังบ่มีครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าในในผลงานเพลงเนี่ยยังหมอลำเนี่ยคันร้องบ่เข้าศาสตร์ของเขาอีหลีเนี่ยผมก็บ่อยากสิเขาไปร้องเพราะมันก็จะเป็นเหมือนกับทำร้ายตัวเองเองด้วยแล้วก็จะทำให้เพลงของหมอลำเนี่ยมันมันมันไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราเราอยู่ในทางที่เราถนัดดีกว่าทำให้ทางที่เราถนัดให้ดี
อืม อืม อืม
มากกว่าครับ
อืมสิบ่มีโอกาสได้เห็นออกแนวเพลงหมอลำเลยติ
ก็ในอนาคตถ้าสมมติว่าเป็นหมอลำที่ทันสมัยก็อาจจะมีได้
เออ
ต้องอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ในทุกวันนี้ผมรู้สึกว่ายังผมยังโฟกัสในคำว่าเพลงลูกทุ่งภาคกลาง
อืม
ใช่ที่ที่เราได้ทำมาแล้วก็ถนัด
อืมเพราะว่าหลายๆคนเนาะก็มองว่าเอ๊ะการมาสายลูกทุ่งภาคกลางมากอยู่มาบอกอีสานได้
ครับ
เออมัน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 ก็คือชอบความเป็นลูกทุ่งภาคกลางสิบ่เรื่องเนี่ย
แม่นครับชอบชอบมาตั้งแต่เด็กครับเราก็รู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งเราอยากจะทำให้เพลงลูกทุ่งภาคกลางกลับมา
อืม
mass อีกรอบซึ่งเราก็ทำได้
อืม
ใช่ครับ
เอาถ่ายที่สุดนี่เวลาเขามีหน่อยพี่น้องครับเพราะว่าต้องไปเมืองหนังเออเอาการเอง
ครับ ครับ
การได้ตอบกับหลายสื่อเลยล่ะหรือว่าได้พูดไปเองพร้อมละจากวันนั้นจนถึงมาวันนี้มีเป็นการทัศนแกรมมี่โกลด์เนี่ยภูมิใจกับมันแค่ไหน
ครับ ครับ โอ้ภูมิใจมากครับมันเป็นอีกหนึ่งค่ายที่เราที่เราฝันอยากจะมาแต่เราไม่คิดว่าเราจะมาได้
อืม
นะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่แห่งคุณภาพมันได้พิสูจน์แล้วก็ up level เราขึ้นไปอีกจากคุณภาพให้มันคุณภาพขึ้นไปอีกเงี้ยครับเรารู้สึกว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจแล้วก็จะทำผลงานดีๆออกมาให้กับแฟนเพลงได้ฟัง
อืม อ่ะกับผลงานเพลงที่สิออกเลยก็คือโชคดี
ที่มีเธอครับ
แต่สิมีต่อๆไปอีกบ่
มีครับ
เออเออ
ปีนี้กับแกรมมี่วางโครงไว้มันสองเพลงผ่านไปแล้วเพลงแรกแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นโครงอีกเพลงหนึ่งแล้ว
โอเคเอาจังไดเฝ้ามีอะไรมีแนวอัปเดตเข้ากับมาอัปเดตกันพี่น้องครับผมตอนวันนี้เวลาหน่อยอีหลีอยากคุยยาวๆกับเราอยู่
ครับ ครับ
แต่วันนี้ได้เจอกันสำหรับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย